ทหารกัมพูชาโพสต์โวหนักต้องได้ 37 จังหวัดกลับคืนมาจากพวก ASEAN ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับแอดบอกก่อนว่าสิ่งที่แอดนำเสนอนั้นเป็นทัศนะของแอดเพียงผู้เดียวนะครับครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวข่าวคราวความตึงเครียดระหว่างชายแดนไทยและกัมพูชาในช่วงนี้นะครับก็เริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่มีประเด็นการยั่วยุจากทหารของกัมพูชาที่พากันมาร้องเพลงปลุกใจที่บริเวณปราสาทตาเหมือนธมในบริเวณจังหวัดสุรินทร์ของประเทศไทยของเรานะครับแน่นอนว่าชาวไทยเรารู้กันดีครับว่าปราสาทนี้เป็นของไทยนะฮะแต่มันอยู่ใกล้กับบริเวณชายแดนที่จะเป็นเขตแดนของกัมพูชามากๆน้ำซ้ำปัจจุบันชาวกัมพูชายังไปอ้างอิงเอาแผนที่ของ Google มาใช้โดยบอกว่าจากแผนที่ของ Google ก็เห็นได้ชัดว่าปราสาทตาเมือนธมนั้นอยู่ในฝั่งของกัมพูชาแต่ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่เคยยอมรับแผนที่ Google มาก่อนเลยโดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของเกาะกูดและชายทะเลเพราะแผนที่ของ Google นั้นขีดชัดเจนนะครับว่าทะเลอ่าวไทยเป็นของไทยกว้างไกลไปขนาดไหนเกาะกูดเป็นของไทยเมื่อก่อนนี้พวกเขาไม่เคยยอมรับครับแต่พอมาเห็นสิ่งที่ตัวเองได้ประโยชน์ต่างก็พากันเชิดชูถ้าประชาชนที่เป็นกลุ่มชาตินิยมนะครับแล้วก็เชื่อถืออะไรแบบนี้ยังพอทำเนาเข้าใจได้ครับแต่นี่คือทหารของกัมพูชาซึ่งช่วงนี้ออกมาโพสต์เรื่องนี้กันเยอะครับและยังมีนายทหารที่เคยรบในสมรภูมิพระวิหารออกมาโพสต์เรื่องนี้ด้วยหลายคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมกัมพูชาถึงต้องรอเวลารอจังหวะนานขนาดนี้อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าครั้งหนึ่งกองทัพไทยและกองทัพกัมพูชาเคยรบกันในสมรภูมิพระวิหารและหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับก็มีทหารผ่านศึกของไทยทั้งทหารประจำการนายทหารและทหารพรานซึ่งเป็นอาสาสมัครทหารพรานได้ออกมาเล่าถึงประสบการณ์ในครั้งนั้นเป็นอย่างดีและก็มีภาพเหตุการณ์มากมายว่าทหารกัมพูชานั้นสูญเสียมากขนาดไหนซึ่งเชื่อว่าทหารประจำการของกัมพูชาที่ยังคงประจำการอยู่ในปัจจุบันเป็นทหารอาวุโสวัยใกล้เกษียณนั้นก็คงจะรู้ดีแหละครับว่าสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นกัมพูชานั้นสูญเสียมากขนาดไหนแต่เขาไม่เคยเอาเรื่องนี้ออกมาเล่าก็พากันปลุกใจเพื่อนร่วมชาติแหละครับถ้าใครยังพอจำกันได้นะครับในครั้งนั้นหลังจากที่ไทยเราโจมตีจนทหารกัมพูชานั้นเพลี่ยงพล้ำสูญเสียชีวิตเป็นอย่างมากโดยสื่ออย่างเป็นทางการหลายสำนักรายงานว่าอยู่ในระดับหลักสิบนะครับแต่จริงๆแล้วมีหลายคนออกมาพูดว่าอยู่ในระดับหลักร้อยเกินครึ่งพันบางคนบอกว่าในหลักพันเลยที่ทหารกัมพูชาสูญเสียในครั้งนั้นส่วนไทยเราที่สูญเสียส่วนใหญ่ก็จะเป็นประชาชนที่โดนลุกหลงของอาวุธของกัมพูชาที่หาวิถีเล็งอะไรไม่ได้ยิงสั่วๆมั่วๆมาแล้วก็สร้างผลกระทบให้กับชาวไทยของเราแอดเคยพูดไปในหลายๆคลิปนะครับว่าแอดไม่ได้นิยมสงครามนะครับและก็ไม่ต้องการให้เกิดสงครามขึ้นเพราะผลกระทบมันมีมากมายตามมาไม่ว่าจะเป็นชีวิตของประชาชน ที่อยู่ในบริเวณชายแดนงบประมาณของแผ่นดินที่จะต้องสูญเสียไปในการจัดซื้ออาวุธชีวิตเลือดเนื้อของพี่น้องทหารกล้าของไทยที่จะต้องไปเจออะไรแบบนี้แต่ดูเหมือนสถานการณ์ปัจจุบันกัมพูชาพยายามยั่วยุไทยเราอย่างหนักและเชื่อว่าการกระทำยั่วยุในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นไม่ได้เกิดจากตัวบุคคลแน่นอนจะต้องมีนายทหารในระดับสูงกว่านั้นให้การสนับสนุนทหารชั้นผู้น้อยเหล่านี้ถึงกล้าออกมาโพสต์หรือแสดงความรู้สึกอะไรแบบนี้ออกมาได้เชื่อว่าถ้าเป็นทหารไทยของเรานะครับไปโพสต์อะไรหรือแสดงความคิดอะไรแบบนี้คงโดนผู้บังคับบัญชาจับไปลงโทษเป็นแน่แท้นะครับแต่พอเป็นฝั่งนู้นดูเหมือนว่าแทนที่จะถูกลงโทษกลับได้รับความดีความชอบความยกย่องซะอย่างนั้นปัจจุบันความสัมพันธ์ของเจ้าหน้าที่ของไทยนะครับทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ตระเวนชายแดนอยู่ก็มีความสัมพันธ์อันดีกับทั้งสองฝ่ายนะครับแต่อย่างที่เรารู้กันว่าเราเคยรบกันมากัมพูชาเขาใช้วิธีถ้าหากทหารคนไหนที่ประจำการอยู่ตรงนั้นเป็นประจำและมีความสัมพันธ์อันดีกับไทยเขาจะย้ายไปอยู่อีกจุดหนึ่งไปรบอีกจุดหนึ่งเพื่อไม่ให้มีความรู้สึกสัมพันธ์กันและที่กัมพูชาเคยบอกว่ามันเป็นเหตุความเข้าใจผิดกันนะฮะหลังจากที่นายทหารกัมพูชาแม่ทัพกัมพูชาออกมาร้องไห้ร้องห่มออกทีวีว่าการยิงกันในครั้งนี้การปะทะกันในครั้งนี้มันเกิดจากความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองคงจะไม่ใช่ความจริงซะแล้วไม่มีทหารกัมพูชาหลายๆคนที่เคยรบในสมรภูมินั้นเอาภาพเก่าที่เจ้าตัวเคยเตรียมแผนการรบมีการสร้างบังเกอร์ล่วงหน้าเอาไว้ออกมาโพสต์กันเต็มไปหมดเลยครับในช่วงนี้นั่นหมายความว่าครั้งนั้นที่กัมพูชาเคยออกมาประกาศว่าเป็นเหตุความเข้าใจผิดนั้นมันไม่ใช่ความจริงครับพวกเขามีการเตรียมการมาแล้วเป็นอย่างดีเพื่อที่จะต้องการอะไรบางอย่างจากไทยของเรากลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันครับชาวกัมพูชาขยับแล้วฮะหลังจากที่พวกเขาเคยชนะเราในศาลโลกที่ปราสาทเขาพระวิหารปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่าจะมีการขยับพยายามที่จะต้องการปราสาทตาเมือนธมแทนทำไมปราสาทตาเมือนธมและเขาพระวิหารถึงสำคัญครับเพราะมันเป็นจุดชัยภูมิสำคัญที่สามารถมองลงมาจากตัวปราสาทแล้วเห็นฝั่งของกัมพูชาได้อย่างชัดเจนถ้าทหารไทยไปตั้งฐานอยู่ตรงบริเวณนั้นจะสามารถโจมตีทหารกัมพูชาที่ขึ้นมาจากฝั่งที่ราบต่ำได้อย่างโดยง่ายโดยเฉพาะตัวปราสาทตาเมือนธมนั้นครับคือหนึ่งในช่องทางราชมัคคาซึ่งมีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์มหิทธรปุระนู่นเลยนะครับก่อนยุคอยุธยาสุโขทัยเสียอีกแต่ดูเหมือนว่าชาวกัมพูชาปัจจุบันครับจะไม่เข้าใจบริบทเรื่องนี้สักเท่าไหร่พวกเขาอาจจะไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาไม่ได้ทำความเข้าใจและพวกเขาก็ยังคงเชื่อฝังหัวอยู่เสมอว่า37จังหวัดของไทยนั้นเป็นของพวกเขาและพวกเขาต้องการจะได้มันคืนโดยสื่อของกัมพูชาครับเป็นสื่อสายทหารนะครับคนที่ออกมาโพสต์นี่ก็เป็นทหารนะครับแต่เป็นทหารสายนั่งโต๊ะครับไม่ได้ออกมารบนะฮะเป็นทหารที่จัดรายการวิทยุให้กับสถานีของกองทัพบกของกัมพูชาได้ออกมาโพสต์คลิปการฝึกของทหารไทยนะครับว่าทหารไทยนั้นมีการเตรียมตัวในการขึงรั้วลวดหนามอะไรประมาณนั้นนะฮะและเขาก็ให้แคปชั่นเอาไว้ว่า 37 จังหวัดของไทยจะต้องกลับมาเป็นของกัมพูชาอันนี้คือทหารประจำการนะครับไม่ใช่ชาวบ้านประชาชนทั่วไปที่ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้โดย37จังหวัดที่พวกเขากล่าวอ้างก็คือภาคอีสานทั้งหมดของไทยเราเลยครับภาคกลางบางส่วนรวมถึงกรุงเทพมหานครจวบจนไปถึงหัวเมืองทางฝั่งไปจนยันนครศรีธรรมราชเลยทีเดียวส่วนหัวเมืองฝ่ายเหนือก็รวมไปถึงพิษณุโลกนู่นเลยทีเดียวก็ต้องยอมรับว่าการศึกษาของพวกเขานั้นล้างสมองของประชาชนเป็นอย่างมากครับและฝังความโกรธแค้นเอาไว้ในจิตใจแม้กระทั่งคนที่อยู่ในกองทัพก็ยังเชื่ออะไรแบบนี้โดยส่วนตัวแอดนะครับมั่นใจในศักยภาพของกองทัพของเราและเจ้าหน้าที่ทหารหาญกล้าของเราครับถ้าหากว่าเกิดเหตุขึ้นจริงๆพวกเขารบเต็มกำลังความสามารถแน่นอนแต่อยากจะให้ประชาชนชาวไทยของเรานะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อยู่ใช้ความอดทนอดกลั้นต่อสถานการณ์นี้ให้มากๆแต่ไม่ใช่ว่าประเทศไทยของเราจะไม่มีการเตรียมรับมือนะครับปัจจุบันนี้มีการบูรณะและสร้างบังเกอร์ต่างๆขึ้นมามากมายมีการเตรียมซ้อมนักเรียนประชาชนให้รู้จักวิธีหลบในบังเกอร์ต่างๆเอาไว้แล้วนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าไทยเรานั้นก็มีการเตรียมพร้อมเช่นกันไม่ใช่ว่าจะปล่อยนิ่งลอยนวลออกไปโดยเมื่อเร็วๆนี้ครับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชานะครับได้มีการนัดพบหารือกับทางกองทัพของสหรัฐอเมริกาในการร่วมซ้อมรบกันนะครับแอดบอกก่อนนะฮะว่าสิ่งที่แอดจะพูดต่อไปนี้เป็นทัศนะความคิดเห็นส่วนตัวไม่ใช่ข้อมูลทางการทหารหรือข่าวเชิงลับใดๆนะครับแอดเดาว่านายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชาอยากจะซ้อมร่วมรบกับสหรัฐอเมริกาเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวหนึ่งก็คือเป็นการกดดันจีนครับให้จีนกลับมาช่วยขุดคลองฟูนันเตโชให้แล้วเสร็จหลังจากจีนเมินเฉยกับโครงการนี้และมีการพูดออกมาว่าฐานทัพเรียมของกัมพูชานั้นไม่ใช่ฐานทัพของจีนและชาติใดๆก็สามารถเข้ามาใช้ได้ไม่มีชาติมหาอำนาจใดเป็นเจ้าของทั้งที่จีนเป็นคนสร้างให้แถมยังให้เรือกัมพูชามาอีก2ลำส่วนจีนเองก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่าไม่มีใครสามารถแบ่งความสัมพันธ์ทางการทหารของกัมพูชาและจีนออกจากกันได้อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจีนนั้นพูดในเชิงความสัมพันธ์อดีเชิงข่มขู่ไปถึงกัมพูชาว่าอย่าได้คิดตีตัวออกจากฉันประมาณนั้นไกลๆนะครับส่วนประเด็นที่2ครับแอดมองว่านายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตนั้นอยากจะเห็นวิธีการฝึกครับทำไมเขาถึงต้องการเห็นเพราะไทยเราร่วมฝึกซ้อมรบกับทหารอเมริกันอยู่เป็นประจำมีตารางการฝึกที่ชัดเจนในแต่ละปีแต่ละปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเขาได้มีโอกาสฝึกกับทหารอเมริกันเขาก็จะรู้ว่าทหารไทยของเราฝึกยุทธวิธีอะไรบ้างนั่นเองปัจจุบันนี้กองทัพของกัมพูชานะครับได้เสริมเขี้ยวเล็บเข้ามามากมายครับปืนที่พวกเขาใช้ปัจจุบันนี้พวกเขามีปืนใหญ่ลักษณะคล้ายๆกับซีซ่าที่เราเคยใช้ยิงกองทัพกัมพูชาในสงครามเมื่อก่อนหน้านี้แต่เป็นปืนจากจีนนะครับแล้วก็มีการนำวิถีได้ด้วยโดยใช้อากาศยานไร้คนขับ ในการเล็งเป้าเหมือนกับที่ไทยเรามีเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเสริมเขี้ยวเล็บของทัพกัมพูชาในปัจจุบันถือว่าไม่ธรรมดาถ้าหากไทยรบกับกัมพูชาในตอนนี้ถึงแม้ว่าประตูแพ้ของเราจะน้อยแต่ความเหนื่อยมันจะเพิ่มมากขึ้นมากกว่าในสมรภูมิที่เขาพระวิหารอย่างแน่นอนอย่างที่ทราบนะครับว่านายกรัฐมนตรีของกัมพูชาฮุนมาเน็ตนั้นเป็นทหารนะครับมีโอกาสได้ไปร่ำเรียนวิชาการทหารที่สหรัฐอเมริกาโดยการรับรองของนายกรัฐมนตรีของไทยในยุคนั้นนั่นก็คือพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับเพราะตอนนั้นไทยเราต้องการเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าต่อเนื่องจากรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนวันจึงต้องการมีสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้านครับแต่ก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่เราได้มอบให้เขานั้นมันจะกลายเป็นหอกข้างแคร่กลับมาทิ่มแทงเราเองในปัจจุบันครับส่วนประเด็นเรื่องของ37จังหวัดนั้นมีจังหวัดอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมครับแอดจะปล่อยคลิปที่ทางสื่อของกัมพูชาได้ทำออกมาแล้วก็มีการไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับลองเดาดูนะฮะอาจจะอ่านตัวหนังสือภาษากัมพูชาไม่ออกลองเดาดูว่าจังหวัดที่ท่านอยู่นั้นมีอยู่ใน37จังหวัดที่ชาวกัมพูชาเขาบอกว่าเขาจะทวงคืนจากไทยหรือเปล่าและคุณผู้ชมลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมอยู่ในจังหวัดเหล่านั้นคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปรวมกับกัมพูชาหรือเปล่าเพื่อพวกเขาจะมาอ่านแล้วคิดขึ้นมาได้ว่าไทยเรานั้นไม่เคยคิดอยากจะไปรวมกับกัมพูชาแต่อย่างใดความคิดฝันเพ้อเจ้อนี้ควรจะหยุดออกไปเสียอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้ามันเกิดกับประชาชนเรายังพอทำเนาทำใจได้ครับแต่นี่คือสิ่งที่ทหารกัมพูชากำลังคิดอยู่ครับหลังจากที่สื่อทหารกัมพูชาได้โพสต์เรื่องนี้ออกไปนะครับก็มีชาวกัมพูชามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะฮะเดี๋ยวอาจจะเลือกแล้วก็คัดบางความคิดเห็นที่น่าสนใจมาอ่านให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าพวกโจรน่ะมันไม่มีความละอายเลยจริงๆหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราไปตอบกลับเพียบเลยนะครับโดยไม่ต้องเดาเลยนะแอดยกเอาที่พออ่านได้มาให้ฟังหนึ่งท่านนะครับโดยเขาบอกว่าประชาชนเขมรนี่โง่จริงๆโดนรัฐบาลของตัวเองหลอกเชื่อเรื่องประวัติศาสตร์แบบไม่จริงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโจรไทยน่ะพวกมันเป็นคนโลภระวังจะโดนทวงคืนแผ่นดินของเขมรคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าพวกเขาฝึกซ้อมขึงรั้วลวดหนามทำไมทำไมพวกเขาถึงกล้าทำอะไรแบบนี้ทำไมดูเหมือนพวกเขาไม่กลัวพวกเราเลยความคิดเห็นต่อไปนะบอกว่าก่อนจะขึงรั้วลวดหนามหรือทำรั้วทำไมพวกเขาไม่ปรึกษาศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก่อนล่ะเพื่อให้มันเป็นสิทธิที่เท่าเทียมและเสมอภาคกันคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าอย่าเพิ่งเถียงกันเลยนะพี่น้องตอนนี้ทางการของเราน่ะกำลังสร้างบังเกอร์ให้กับทหารของเราบางจุดน่ะได้ข่าวว่าสูงถึง12 เมตรเห็นว่ามีทหารประจำอยู่ตรงบริเวณชายแดนตลอด24 ชั่วโมงแค่นี้พวกคนไทยน่ะก็ไม่กล้าจะสู้กับกัมพูชาของเราแล้วแอดไม่แน่ใจว่าแอดแปลถูกไหมนะแต่ด้วยเหตุหลักการและเหตุผลนี่สิ่งนี้ไม่น่าจะเอามาข่มไทยได้เลยนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะก็บอกว่าพวกขุนนางเสียมแต่โบราณนั้นมันไม่เคยละอายเลยพวกเขาน่ะเป็นคนปล้นดินแดนของเขมรของเราไปดินแดนที่มีความสุขของเขมรของเรา ความคิดเห็นต่อไปนะบอกว่าพวกเสียมจะทำรั้วน่ะอย่าลืมดูแผนที่ด้วยนะคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าโจรน่ะมันก็ต้องการทุกอย่างของคนอื่นอยู่แล้วละอย่าหวังเลยว่าพวกมันจะคืนเรามาง่ายๆคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าโจรน่ะไม่ว่าจะนานเท่าไหร่มันก็ยังเป็นโจรเสมอคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าอะไรคือเสียมเหรอฉันไม่เห็นจะรับรู้เลย คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าการที่พวกเขาจากประเทศของพวกเราไปดินแดนเหล่านั้นก็เลยปล่อยพวกเราให้โดดเดี่ยวคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าระวังเรื่องของสิทธิ์ในการโจมตีด้วยล่ะหากพวกเขาทำรั้วในบริเวณดินแดนของพวกเราจริงๆก็ถือว่าพวกเขาละเมิดคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าเท่าที่ฉันดูที่พวกเขากำลังทำอยู่มันไม่ใช่บริเวณชายแดนนะเพื่อนๆในคลิปก็เห็นชัดเจนว่าเขากำลังฝึกซ้อมอยู่ในค่ายทหารของพวกเขาคอมเมนต์ต่อไปนะเป็นชาวไทยของเรานะครับไปคอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวบอกว่าชื่อของประเทศน่ะเคยถูกเขียนไว้เหรอคนกัมพูชาน่ะแอบเข้ามาในประเทศไทยทุกวันโดยเฉพาะบริเวณตามชายแดนไทยเราก็เลยต้องทำรั้วลวดหนามไว้ป้องกันไม่ให้ชาวเขมรเข้ามาในชายแดนของเราอย่างผิดกฎหมายดินแดนเขมรน่ะมีอยู่จริงก็เพราะต่างชาติเข้ามาปลดปล่อยแต่คนเขมรดูเหมือนจะไม่พอใจ คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าถ้าพวกกูเป็นโจรพวกมึงก็เป็น18มงกุฎและพวกการศึกษาต่ำเป็นประชากรที่ไร้คุณภาพไม่ควรอยู่บนโลกนี้ด้วยซ้ำบอกลูกบอกหลานนะให้ฝันต่อไปเถอะสักวันเขมรจะมีแผ่นดินแคบลงเรื่อยๆจำใส่กะลาใส่สมองเอาไว้ไอ้พวกขี้คอครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำมาฝากกันนะฮะกับเรื่องราวที่มีทหารกัมพูชานะครับเอาภาพที่ทหารไทยซ้อมขึงรั้วลวดหนามนะครับไปโพสต์เอาไว้นะฮะแล้วก็บอกว่าต้องการจะได้ดินแดน37จังหวัดคืนจากไทยให้ไปรวมกับกัมพูชานะฮะก็ไม่รู้ว่าไปเป็นแผ่นดินเดียวกันตั้งแต่เมื่อไหร่แต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชมเลยครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นเรื่องข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ